ทำงานข้างนอก บ้าง เหมียวกวน มาทำงานข้างในบ้าง มีเหมียวนอนอยู่นี่ก็มีอยู่นะ นี่ก็ไม่ค่อยสบาย ไม่ค่อยสบาย ไม่ค่อยสบาย <laughs> เจ็บหูเจ็บตาไอจามเป็นหวัด ชุดนี้ไม่ออกไปเล่นข้างนอก นอนพักผ่อน ที่ออกไปข้างนอกก็มีนะ หลวงปู่ก็แวบเข้ามาจากข้างนอก มาทำงานข้างในนี่ มาเก็บกวาดข้างในนะ แมวเหมียวกวนเมื่อกี้ข้างนอก <laughs> ทำงานข้างนอก แมวเหมียวกวน เข้ามาทำงานข้างใน เก็บกวาดทำความสะอาดข้างในนี้ครับ ตอนนี้เหมียวไปเล่นข้างนอกหมดละ เก็บกวาดข้างในนี้ นอนอยู่ข้างในนี้ก็มี เก็บกวาดบ้าน เก็บเครื่องข้างในก็มี นอนอยู่ข้างในก็มี เก็บกวาดบ้านก่อนเลย ไม่สบาย ไม่ค่อยสบายนะ เก็บหมดเลยเนาะ เก็บไปล้างหมดเลย ล้างหมดเลย ไม่เอาแล้ว หมดแล้วลูก เดี๋ยวกวาดบ้าน กวาดบ้านถูบ้านกันเนาะ เก็บกวาดบ้านถูบ้านก่อน บ้านครับ ถูบ้าน ถูบ้าน ถูบ้านกันเด้อ บ้านรก ห้องน้ำอีก เก็บห้องน้ำด้วย เก็บด้วย ไม่กลัวไม่ไปทำหมันแมวมา เก็บไว้ก่อน เดี๋ยววันหน้าไปอีกครับ หน้าไปอีกเนาะ ไปตลอดวันนี้ เดี๋ยวไป และสองเหมียว วันที่ 26 อีก มีทั้งเหมียวด้วย ทั้งน้องเจนจันด้วย น้องหมาน้อยเจนจันด้วย ไปด้วย ไหนลูกไหนลูก หิวไหม เช็ดบ้านก่อน เช็ดบ้านถูบ้านก่อนลูก บ้านสกปรก สกปรก แล้วก็ ถูแล้วก็กวาดอีก กวาดอีกรอบหนึ่งลูก มันเป็นทรายเป็น ทรายแล้วเป็นอาหาร กวาดอีกรอบนึงมันไม่เรียบร้อย นะ มีที่ฝุ่น เดี๋ยวลูกกันนี่คือปูกวาดนี้ ปูกวาดตรงนี้ น้องเหมียวนั่งเล่นก่อนได้ลูกเด้อ เดี๋ยวปู่ต้องเก็บห้องน้ำอีกลูกนะ ก็ ตัวนี้ก็เช็ดแล้ว เช็ดแล้ว มีน้องเหมียวนอนอยู่นี่ก็มีนี่ ชอบปากกานอนอยู่นี่ น้องแพนด้า แพนด้าเท้าใหญ่ แพนด้าเท้าใหญ่ทำหมันแล้วไม่ค่อยแข็งแรงนะเลยไม่ได้ให้ออกไป ให้พักก่อน เขามี โรค โรคส่วนตัว โรคประจำตัว เพิ่งตรวจเจอโรคเป็นลำไส้อักเสบ น้องทองเล็ก เล็กก็ซึมตั้งแต่เมื่อวานแล้ว กินยา กินยา ไม่เป็นหวัดเนาะ ไม่เป็นหวัด แต่ซึมซึม ซึมซึม หงอยๆ ไงไม่รู้ หงอยๆ ไงไม่รู้ หงอยอ้อนหลวงปู่เหรอ ไม่นะ กินอาหารก็ได้ กินอาหารได้ หลวงปู่ให้อาหารพิเศษ กินตรงนี้คนเดียวดิ ไม่ยอมลงไปไหนเลย กินตรงนี้นะ ตรงนี้ลงนะ หิวกินนี่เลยนะ นะครับ เด็กๆ ก็อยู่ตรงนี้กัน ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งไปเดินวิ่งเล่นข้างนอกนู้นน่ะ <laughs> วิ่งไปเล่นข้างนอกนู้นที่หลวงปู่ไปทำงานถอนหญ้า เหมียวนู้นไปนั่งเล่นตรงนู้นกันละ ไม่มาตรงนี้ละ นี่กลุ่มนี้นอนหลับอยู่ในข้างใน หลวงปู่ทำงานตรงนี้เขาก็เลยมาเล่นกับหลวงปู่ด้วย นี่นอนหลับเลยก็มีหนึ่ง หลวงปู่ขอยุติคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนเนาะ มีงานทำยังไม่เรียบร้อยดี ข้างนอกด้วย ข้างในด้วย ตรงนี้ไม่ได้กวาดเลยครับ รกอยู่เลย ถ้าทำไปเรื่อยๆ ถ้าถ่ายคลิปก็จะยาวไปเนาะ นอนตรงนี้ก็มี เหมียวนอนนี่ก็มี ช่วงนี้ไม่ค่อยสบาย นี่ก็ไม่ค่อยสบาย นอนตั้งแต่เช้าแล้ว นี่ ตั้งแต่เช้าแล้ว เป็นไงบ้างลูก หือ เป็นไงบ้างลูก เอ้ย หนูจะนอน นี่แผ่น นี่ชุดนี้น้องผ้าขาว ผ้าขาวผอมอยู่ นี่ผ้าขาวอยู่ ครับ ก็อันนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยชมคลิปต่อไป หลวงปู่ขอเก็บกวาดตรงนี้ แล้วก็ล้างถ้วยล้างชามน้องเหมียว <laughs> ที่สมบูรณ์ที่สุดตรงนี้ก็จะมีน้อยเจ๊เดียวนี่แหละ เจ๊นวรัตน์นอนเดียวเนี่ย ตุ้ยนุ้ยอยู่คนเดียวเนี่ย ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปเนาะ ขออนุโมทนากับทุกท่านที่ได้รับดูรับชมเรื่องราวต่างๆ ของน้องเหมียว เด็กวัดโป่งชัย ขออนุโมทนาสาธุที่ได้มีเมตตาต่อน้องเหมียว จัดส่งอาหาร ของกินของใช้ ยูกยาเวชภัณฑ์ต่างๆ มาให้น้องเหมียวได้อยู่ได้กินกันเนาะ ก็ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลจงอวยพรให้ทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง